แวะมาที่โรงแรมมณเฑียรแต่ไม่ได้มากินข้าวมันไก่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอิ่มอร่อยไปกับเป็ดปักกิ่งแบบไม่อั้นกันอีกครั้ง พร้อมกับเมนูติ่มซำกว่า ห้าสิบ รายการ เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมไปกันเลย วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมมณเฑียร ริเวอร์ไซด์พระรามสามนะครับ ตั้งใจจะพาทุกคนมาตามหาเป็ดปักกิ่งที่เขาให้เราสั่งกินได้แบบไม่อั้นนะครับ พร้อมกับเมนูติ่มซำที่มีให้เลือกกว่า ห้าสิบ รายการเลย รอบนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งนะครับ ก็คือเราเนี่ยซื้อ voucher จากงานท่องเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องอาหารกันเลย ห้องอาหารของเขาจะอยู่ที่บริเวณชั้น สี่ นะ เข้ามาถึงแล้วก็กดลิฟต์ไปที่ชั้น สี่ ได้เลยครับ แล้ววันนี้แพ็กเกจที่เราเลือกมามันคือพรีเมียมแพ็กเกจนะครับ ก็จะทานเป็ดปักกิ่งได้แบบไม่อั้นเลยสำหรับเรื่องราคาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะไปได้โปรโมชั่นแบบไหนมานะครับ ถึงชั้น สี่ นะครับ หันมาทางขวาก็จะเจอกับห้องอาหาร The Emperor ห้องอาหารจีนประจำโรงแรมมณเฑียร ริเวอร์ไซด์แล้วเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าที่นี่คนเยอะหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำการโทรมาจองล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงก็แจ้งชื่อกับพนักงาน จากนั้นเขาก็จะพาเราไปที่โต๊ะที่เราจองครับ ได้นั่งริมหน้าต่างซะด้วยวันนี้ มาลองดูในส่วนของเมนูกันบ้างนะครับ ว่าที่นี่เขามีอะไรให้เราทานกันบ้าง เปิดมาหน้าแรกก็เจอกับพระเอกของเราเลยวันนี้เป็ดปักกิ่งครับ และแน่นอนนะครับก็คือสั่งได้ไม่อั้นด้วยนะ และเราก็เตรียมท้องมาพร้อมมากๆเลยวันนี้ เดี๋ยวจะจัดให้อย่างสะสมใจ เมนูอื่นๆนะครับก็จะมีทั้งหมูกรอบหมูแดงนะครับ เมนูติ่มซำเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลย แต่เรามากันแค่ สอง คนนะครับ ก็คงเลือกสั่งได้แค่บางอย่างเท่านั้น น่าเสียดายจัง แล้วมาดูที่เมนูหน้านี้กันครับ เมนูของทอดทุกคนมีให้เลือกเยอะมากๆเลย นี่ตรงนี้มีหอยจ้อด้วยนะ เดี๋ยวลองสั่งมาชิมกันครับว่าเป็นยังไง เมนูส่วนของ main dish ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ใครที่กลัวไม่อยู่ท้องเนี่ยให้จัดเลย
นอกนั้นลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็ดอ่าลูกค้าสั่งเจ้าหน้าที่ได้เลย จะเสิร์ฟให้เป็นจานๆให้ค่ะ ลูกค้า
วันหนึ่งมีกี่ที่อ่ะ
มีสาม
ที่นี่เวลาสั่งอาหารเขาจะให้มาเป็นใบรายการแบบนี้นะครับ เขียนเลขโต๊ะจากนั้นก็ใส่จำนวนของเมนูที่เราต้องการลงไปด้านหลังนะครับ เลือกเมนูอาหารเรียบร้อยแล้วส่งคืนพนักงานไปทั้งเล่มเลยนะครับ ไม่ต้องฉีกออกมาจากเล่มนะ มารอดูกันว่าชุดแรกของเราเนี่ยจะจบกันที่กี่รายการนะครับ นี่เลือกอย่างจริงจังมากๆเลย จัดมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บท้องไว้กินเป็ดปักกิ่งก่อน เครื่องดื่มมาตรฐานเลยนะครับ มีให้เลือกเก๊กฮวยกับชาหวานแล้วก็ไม่หวานนะ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ ที่นี่เสิร์ฟเป็ดปักกิ่งมาไวมากๆเลย จะเสิร์ฟมา หนึ่ง จานมี สามคำแบบนี้เลยนะครับ ห่อมาพร้อมทานไม่เปื้อนมือ ข้างในมีเครื่องมาให้ครบแล้วนะครับ ทั้งต้นหอมแล้วก็แตงกวา น้ำจิ้มราดมาให้นิดหน่อยหวานเข้มกำลังดีครับ ส่วนของซุปสั่งได้กันคนละหนึ่งถ้วยนะครับ สั่งมาเป็นซุปเสฉวนแล้วก็ซุปใสกระดูกหมู ซุปเสฉวนไม่เปรี้ยวมากนะครับ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆ ใครมาแนะนำให้ลองสั่งดู ซุปใสนะครับ รสชาติเชงๆทานง่ายๆครับ มีกระดูกอ่อนใส่มาให้ประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับ เอาไว้สดแก้เลี่ยนกันได้เลย แล้วที่นี่อาหารออกไวมากๆเลยนะครับ เวลาสั่งเนี่ยก็ทยอยสั่งเอาได้จะได้ทานของร้อนๆตลอดเวลา แล้วหมูกรอบที่เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ หนังกรอบมากแนะนำให้สั่งนั่งไม่นานนะครับ อาหารมาเต็มโต๊ะเลย แทบจะไม่มีที่วางกันเลยทีเดียว จะมีก็พวกเมนูติ่มซำที่ต้องนึ่งกับเมนูของทอดนะครับที่จะใช้เวลาประมาณนึง ส่วนอื่นๆ รวมถึงเป็ดปักกิ่งเนี่ยเสิร์ฟไวมากๆเลยครับ เราสองคนเนี่ยกินกันไม่หยุดเลย เพื่อที่จะรีบเคลียร์จานออกนะครับ จะได้วางของใหม่ได้ แล้วอาหารเนี่ยครับก็ไม่ได้ช้าลงเลยนะ ตอนที่ถึงเวลามื้อเที่ยงนะครับ ลูกค้าเข้าค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังเสิร์ฟไวอยู่นะครับ เพราะงั้นจำเอาไว้นะครับ มาที่นี่อย่าสั่งเผื่อเยอะเดี๋ยวโต๊ะมันวางไม่พอ ลองดูบนโต๊ะเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูไม่มีพื้นที่ว่างเลยปั๊บปั๊บลงปั๊บปั๊บลง อันนี้คือขนมจีบดอกเหมยนะครับ สั่งมาเพราะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ตัวไส้ข้างในก็จะคล้ายๆฮะเก๋านะครับ แต่ว่าตัวแป้งเนี่ยอาจจะเละไปสักนิดนึงกลับไปเป็ดปักกิ่งของเรากันดีกว่านะครับ จริง ๆ เป็ดปักกิ่งเนี่ยสั่งไปหลายรอบมากๆเลยนะ แต่ว่าลืมถ่ายเพราะจำไม่ได้ว่าถ่ายไปแล้วกี่ครั้งนะครับ แล้วก็เป็ดปักกิ่งเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเขาจะใส่เครื่องมาครบแล้วนะครับ ข้างในทั้งตัวต้นหอมแล้วก็ตัวแตงกวาเนอะใครที่ไม่กินอะไรสามารถแจ้งพนักงานให้จัดการให้ได้นะครับเอาดูแลให้หมดเลย เราจะได้ไม่ต้องมาเขี่ยออกเสียดายของหน้าที่หลักของเราก็คือนั่งกินไปให้สบายใจครับแต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีเฉพาะชุดบุฟเฟ่ต์นะครับตัว à la carte ก็มีเขาก็จะยกมาเสิร์ฟเป็นเซตแบบนี้เลย โดยภาพรวมอาหารของที่นี่ถือว่าใช้ได้ในหลาย ๆ เมนูนะครับอาจจะต้องมาลองชิมว่าถูกใจเมนูไหนกัน ส่วนของเป็ดปักกิ่งเนี่ยก็ถือว่าไม่เลี่ยนมากนะครับทานได้เรื่อยๆ ตัว portion ที่เสิร์ฟมาก็ถือว่าไม่เล็กนะครับหลาย ๆ เมนูเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วเมนูของทอดของเขานะครับเด็ดขาดมากๆเลย ใครมาเนี่ยอย่าพลาดที่จะลองนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับปริมาณอาหารที่เขามีให้แล้วก็ความไวที่เสิร์ฟให้เรานะครับไม่ต้องกลัวขาดตอนเลย บอกเลยว่าอิ่มมากๆเลยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาปิดท้ายกันในส่วนของของหวานนะครับกับเมนูแรกบัวลอยน้ำขิงครับน้ำขิงของที่เนี่ยเผ็ดมากๆเลยนะทานไปแล้วก็สบายท้องดีครับ อีกตัวเป็นพุทราจีนทอดนะครับเสิร์ฟมาร้อนๆเลยหวานเปรี้ยวกำลังดีใครที่สั่งมาเนี่ยตอนมาเสิร์ฟอย่าเพิ่งทานนะไส้มันร้อนมากใครที่ชอบทานพุทราจีนนะครับบอกเลยว่าเมนูเนี้ยต้องสั่งแบบเราเลย เพราะเราอ่ะก็เป็นคนที่ชอบทานพุทราจีนมากๆหวังว่าจะถูกใจคนรักเป็ดปักกิ่งแบบเรานะครับใครที่อยากทานเป็ดปักกิ่งแบบไม่อั้นครั้งหน้าเราจะพาไปแนะนำร้านไหนกันอีก อย่าพลาดที่จะติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel เอาไว้นะ วันนี้ไปแล้ว bye จ้า